บัณฑิตทั้งหลายได้ศึกษาเล่าเรียน จนครบถ้วนแล้วตามหลักสูตร ถือได้ว่ามีความรู้พื้นฐานและความรู้ตามสาขาวิชาของแต่ละคนเป็นอย่างดี ต่อไป ภายหน้า เมื่อ จะทำการสิ่งใด จึงต้องกระทำให้สมกับที่เป็นผู้มีความรู้ คือต้องนำความรู้ไปใช้ในการคิดพิจารณา การประพฤติปฏิบัติและการแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆ ให้สำเร็จเป็นผลดี ความเจริญ ทั้งแก่ตนเอง สังคมและประเทศชาติ แต่ละคนก็จะมีชีวิตที่มีคุณค่า และความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมา จะเป็นคุณประโยชน์อย่างแท้จริงและยั่งยืน